สวัสดีครับสุดยอดเลยวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับว่าเลย part ที่แปดแล้วนะแต่ผู้บริการเรียกนะครับทุกคนวันนี้ เราต้องไปหาผู้บริการที่ Director Office นะครับ ไปเถอะไป Director Office เพื่อการเราพวกเราอยู่ฮะทั้งแก๊งเลยฮะตอนเนี้ยเขาเรียกไปทั้งแก๊งเลยผมเรียกรู้ว่าเขาเรียกไปคุยอะไรเหมือนกันนะ โอ้ อ่าในสุดฮีโร่ของเราก็มาแล้ว น่าจะมาคุยน่าจะมากับพวกเราใช่ไหมมิสเจนมิสเจนมิส ใช่ครับ เราก็เพิ่งมาถึงเรื่องเรื่องนี้นะแต่เราก็คงเดาได้ไม่ใช่หรอเขาจะคุยเรื่องอะไรอะ ไม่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 เป็นหรอกนะเราสองคน ฉันไม่ได้หิวในแบบว่าหิวแสงอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ฉันมาที่นี่เรียกว่าเธอมาที่เพื่อที่จะขอบคุณ เพื่อจะบอกขอบคุณเรื่องของแบบเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเพื่อที่จะบอกว่าพวกเธอเนี่ยเป็น อ่าผู้ที่แบบว่าสำเร็จ achievement ในเรื่องของการว่า treasure hunt นะนะ เธอเนี่ย shutdown ไอ้เครื่อง time machine กับศาสตราจารย์แล้วก็ ช่วยช่วยหยุดโปเกมอนที่มาจากอนาคตด้วย ไม่ให้มันเกิดปัญหาที่พูดว่าฮอเดีย ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดีกับเรื่องพวกนี้อะนะแต่ว่า เรื่องอะไรของพวกเธอเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันก็ดีอะไรนะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วตามอะเรื่องปกป้องพอเดียเนี่ยมันไม่สามารถแบบ ไปข้างนอกพูดไปข้างนอกได้อะเขาก็เลยตั้งใจจะมาขอบคุณเรา อ่าเป็นอย่างนั้นนี่เหรอ โอ้แต่ก่อนนั้นชาติเรากับเจนวิทย์เนี่ยที่เราจะบอกอยู่ เพื่อนของพวกเธอทุกคนเนี่ยนะได้มาที่นี่ก่อนนะเธอก็จริงแต่ว่าแต่อ๋อขอให้โอ้มาเตอร์บอล ทุกคนได้หมดทุกคนในแก๊งเนี่ยได้มาเตอร์บอลเหลือสี่คน อ๋อแล้วก็ Hall of Fame คือการ Hall of Fame เหรอ สำหรับนักเรียนที่ผ่านอ๋อที่ผ่าน Treasure Hunt โอเค เรียกไอเอาผมแล้วเลย เอ่อ <coughs> แล้วก็เอาเวทขอโทษนะที่ดีเลยอาจจะเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่า ทำให้นายรู้สึกแบบ นั่นแหละนะไม่พูดดีกว่าอ่าก็นั่นแหละครับ จริงๆมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเศร้านะที่แบบพ่อพ่อพ่อตายไปแล้วแต่ว่าเอ้ยตอนนี้ผมไม่เหงาหรอกผมมีเพื่อนแล้ว แล้วก็ตรงนั้นนะผมไม่เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับหลายๆอย่างกับพ่อเลยนะมันแบบเลยคิดว่าผมจะ เหมือนสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อปะ น่าใช่ปะน่าน่าจะสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อปะวะ ถ้าจะใช้ชีวิตเออใช้ชีวิตความสุขการเออถ้าจะ enjoy การใช้ชีวิตก็จนกว่าจะจบการศึกษาที่นี่กับผู้จัดการบาบอสและแน่นอน พูดได้ดีที่คุณเอาเว่น แน่นอนว่าผมต้องเตือนคุณว่าคุณเนี่ย <laughs> นึกคิดไม่พอนะ หน่วยกิตไม่พอ แล้วหน่วยหน่วยกิตกูมีเหรอกูไม่ได้เรียนเลยมั้งเนี่ย เออแล้วก็อย่าลืมข่าวดีนะเรา academy ของเราเนี่ยมีแชมเปี้ยนใหม่แล้ว แต่ว่ามันน่าน่าน่าเศร้าที่เราไม่สามารถจัดได้เป็นทางการอะไรว่านั้นเรื่องแบบเรื่องกลุ่มพอเดียแบบไม่สามารถพูดได้จริงแต่ยังไงก็เถอะเรื่องแชมเปี้ยนก็พูดเสมอเลยว่าเขาฉลองเขาฉลองด้วยกันนะที่ดาเนี่ยด้วยแชมเปี้ยนและควอเตอร์คนใหม่ โอ้รู้ฉันรู้แล้วเราฉลองเราก็ความจริงมันก็ชอบ contest แล้วล่ะขับมาว่ามาชอบกันอะคือจ้างมะเนี่ยเราไม่ควรหรอกมั้ง คลาสสิกดีนี่มันนะ มันก็ด้วย contest เหรออืม น่าสนใจดีนะมิสเลมอนนาฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าสเกลใหญ่อีเวนต์อย่างนั้นน่ะมันไม่สามารถจัดได้ตัวคนเดียวได้หรอกนะ มันแบบนั่นแหละมันใหญ่ไปอ่ะ ขอโทษที่รบกวนนะจะเข้าไปเลยได้ไหมจะได้ยินเรื่องพอดีอ้าว กีตาร์ โปเกมอนลีกเนี่ยแน่นอนว่าจะช่วยยื่นมือกับโปเกมอนนั้นด้วยเหมือนกันอ้าวลาพิมาล่า อ้าวอ้าวท่านหมีกีตาร์นี่เอง ฉันได้ทำทุกอย่างที่ตัวฉันได้เพื่อที่จะว่า ทำกิจกรรมมาขึ้นมา แต่ว่าก็พูดก็พูดเลยนะว่า มัน ฉันมีงานเยอะเหมือนกันนะเขาต้องมาตรวจสอบยีบิเตอร์ต้องไปดูที่นั่นอีกเยอะๆเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็เลยต้องการคนช่วย ฉันเรียนแล้วมาตามเนี่ย เป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดจากอาราบี้เลย อ้าว อ๋อเราสามารถสู้กับคุณครูได้เหมือนกัน มันอ่านมันอนุอนุญาตให้กับไอ้ท่านประธานลงได้ด้วยเหรอเนี่ย ยังคิดว่าท่านประธานเดี๋ยวจะเป็นผู้นั่งในบอร์ดบริหารของเรียนด้วยเหมือนกันเลยนะอ้าวจริงปะเนี่ยเฮ้ยจริงดิฉันไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะแต่สุดยอดเลยขอบคุณนะ แชมเปี้ยนเดวด้ามันเป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยอ่ะแหละนะแต่ว่า ถ้าเกมว่าตารางของฉันเนี่ยนะจะแบบจะแน่นมากๆเลยอ่ะฉันเลยไม่ว่ามาแข่งกันนะอ๋อไม่เอานะ โอ้แต่ว่าถ้าหากว่ามีคนช่วยฉันทำงานฉันก็จะดีเหมือนกันนะ ไม่ได้อยากช่วยนะแต่ว่ามันต้องตอบ choice อ่ะมันมีอย่าง yes or yes อะแคสเซโนอ่ะเขาตอบไม่ดีมากว่าเดี๋ยวนะเออแชมเปี้ยนเจนวิส นายต้องไปแบบว่าอ๋อไปยิม ไปตรวจสอบว่ายิมบิเตอร์คนนั้นแข็งแกร่งประมาณไหนอ๋อ นั่นคือหน้าที่นั่นคืองานของเขาเองอะเหรอ ก็คือแบบว่าเขาสำรวจว่า gym leader อะฮะแบบว่ามีความสามารถประมาณไหนเพื่อแบบว่าถ้าความสามารถไม่เพียงพอก็จะเปลี่ยน gym leader อย่างนี้ที่เองประมาณนั้นเองนะนะ เขาก็เลยจะให้เราเนี่ยในฐานะที่แชมเปี้ยนเนี่ยก็คือโยนงานมาให้กูอะไรไอ้ฝัดไม่ต้องพูดเยอะเลยไม่ต้องพูดให้มันยาวๆพูดสรุปไม่ได้เนี่ยโยนงานให้เอางานไปกูขี้เกียจทำจบ โอ้ เหนื่อย เออ มาตรการคุยกับคุณเป็นนีเกี่ยวกับเรื่องของอ่าจุดข้อจุดอ่อนในเรื่องของ League Point System อ่ะนะ เราก็เป็นนีแฮกเข้าไปนี่หว่า เออก็ได้แหละก็ได้แหละก็ได้แหละขอบคุณที่ความร่วมมือนะ เออจะจะช่วยจะช่วยแน่นอน เยี่ยมไปเลย เราจะขอคุยกันเราออกไปกันเถอะปาทีนี้อ้าวเรียบร้อยแล้วเราไม่ดีแล้ว จะเจ๋งไปเลยเจนวิท ไม่อยากจะเที่ยวว่าลาพีเวล่าจะมาร่วมทัวร์นาเมนต์ด้วยอ่ะ เออคือกูไม่อยากทำงานให้แม่กันอะนะกูขี้เกียจไปวิ่งหาคือคือให้กูจบแบบปกติสุขได้ไหมกูได้แบบว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ ไม่ว่าฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่สุดแบบเยี่ยมมากเลยนะ นั่นนี่แบบว่าไปเจอดีวิดด้วยอีกรอบนึงเนี่ย ไม่อยากเจอแล้วอ่ะ กูเบื่อแล้วอ่ะ แต่ถ้าเจอเลยกูจะมาตบอีโรโน่แค้นส่วนบุคคล แค้นกับโรโน่ว่าต้องมาตบแบก <laughs> ต้องมาตบโรโน่อีกรอบนึงจะเอาโรโน่เลยนะเอาให้แม่งร่วง ไปนะทุกคน ถึงเวลาละเจ้เวลาเจ้โดนผมตบแล้ว ขอคือที่เจ้เล่นผมไปสอง part สามรอบที่ผมบอกว่าผมจะผ่านทีมเจ้ได้เนี่ยเจ้รู้ไหมว่าเสียเวลาตัดแค่ไหนนะฮะ เจ้มันน่ารำคาญนะเจ้มึงเจอกูแน่เจ้ไอ้สัตว์ แค่สุดคน โอ้อยู่ที่นี่เองโรโน่ อ่า ตุ๊กตาของเธอคือของฉันโตจับไม่ได้เหมือนที่เว็บโอ้นั่นใครน่ะโรโน่เอง โอ้ชู ไม่ได้จุดนั้นไม่ใช่กีตาร์นี่นะ นี่ฉันเองจ้าอ๋อ อะไรนะนายกลายเป็นแชมเปี้ยนแล้วเหรอแล้วนายก็จะมาช่วยงานกับลาพิเมล่างั้นเหรอ อ๋อมาดูยีเทสเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะเดี๋ยวก่อนนะจริงๆแล้วฉันก็ เป็นเวลาที่จะที่ดีเราจะ collab กันเลยนะฮ่าเธอได้ยอดวิวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่ที่ไม่ขายกูเป็นยอดวิวอีกนะฮะ มึงเอ้ยขายกูไม่ใช่ของไว้ขายแต่เว้ยเป็นยอดวิวเนี่ยแต่พอปะบ้างปะ สู้ก็สู้ เอาละเราไปกันเลยที่แบบสู้ นอนโรโน่มาเลยให้หมดนะครับน้องๆ แค่นี้ต้องชำระคุณโรโน่ผมพูดเลย ว่าแค่นี้ต้องชำระ โดนเล่นแน่ โอ้มันจะมาที่นี่นานเหมือนกันนะ ก็สู่รายการโรโน่ละ ฮัลโหลโรโน่โรโน่โรชูโรโน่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 และเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษแชมเปี้ยนคนใหม่ล่าสุดคุณเจนวินนั่นเอง โอ้ ตอนนี้ได้เป็นเออตอนนี้ฉันเป็นนิมิตเออเป็นนิมิเตอร์ด้วยนะเป็นเพื่อนกับชาลีอะไรนะ ฉันจำแบบว่าตอนที่นายได้ยินเทปได้ยินเลยมันช่างแบบว่าช็อกแบบเหมือนโดนช็อตเลยอ่ะตีนี้ต้องแบบว่าขึ้นเทรนแน่ๆเลยฉันรอไม่ไหวแล้ว เอาล่ะเอาล่ะนึกว่าพร้อมก็มาแล้วก็ ฉันจะ battle อีกรอบหนึ่งกับเธอ เราจะเรียก และทีนี้ว่ายิมลีดเดอร์โรโน่มาท้ากับอ่า ต่อสู้กับเธอในในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อาจารย์ ที่บิดเดอร์โรโน่ท้าทายไปแล้ว โอ้ยนกด้วยว่ะ เอาล่ะถือว่าเรื่องจะต้องเอาซีเรียสแล้วแหละนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแต่จะดูศพไปลวกเองพี่ครับผ่าครับคุณลอล่า ไฟฟ้าไฟฟ้าบินแพ้อะไรวะ ไม่รู้ไฟเก้าก่อนกัน แล้วต้องใช้ข้ามเนี่ย ถ้าต่อไปก็ใช้เป็นกีตาร์ไนท์มอซุปเลยแล้วกันนะพี่พีมันขึ้นหกกันเหรอวะท่านเนี่ยตอนแรกมันมีห้าไม่ใช่เหรอ พี่ขึ้นได้เหรอไม่ค่อยเข้าอะไรวะต้าน เทลวินโอ้โห อย่าแอทิกรูมเลยเจออย่างนี้แม่งไงน่าจัดทิกรูมใช่ไหม power พอแล้วทิกรูมอ่ะยิ้มอ่ะชาร์จ อุ้ยแรงทำไมแรงจังวะ ก็อะไรน่ะ ไม่เข้าเลยท่านี้เวลเวลเขาอะไรอ่ะ เออเวลเวลลงเท่าไหร่วะหกห้าอีกอ่ะทำไมตีแรงแรง ชาร์จอีกอะ โอ้ชาด้วย สวยครับ คือต้องเนี่ยต้องต้องต้องเติมยาแล้วลากก่อนเราออกได้เพราะว่าถ้าชาร์จสปีดเราลบเราเราดรอปอะ ว่าอะไรวะอ๋อเบลิบอลไอตัวอ้วนๆนั้นป่ะตัวเดิมป่ะไอเจ้าเจ้ากรรมนายเวรของกูป่ะ ตัววีนี่แหละนะเขาได้รำคาญนั่นอย่างเช่นยิงได้ ท่าอะไรวะฟ้าเดียว ผมมันไม่เข้าเลยดีกว่า เอาถ้าเราเอาอันนี้มาเลยละกิมมูล่า มาดีกว่ามา เลยมาเลย เจ้ครับวันนี้แหละผมไม่ต้องกระทืบเจ้ให้ได้ผมจะเอาคือเจ้ที่ได้ผมเก็บแถวมาไป สักสามรอบในการตอบทีเจ้ อุ้ย เจอวินหมดแล้วจะอาบิไม่ทำงานเหรอ ผมเป็นคนเยอะกว่าดีกว่า เอซิกัมเมอร์ ได้ยินได้แหละ เพิ่มดีฟ ทันเดอร์โบทันเดอร์เหรอไม่โดนด้านนี้มันโดนยาก เอ่อ พลักเวฟแล้วกันเอาไปกินโอ้ยไม่เข้าเลยอาบิกแม่งนั่นไงเยโทโมไมจิตโคตรเกลียดอาบิกแม่งเลย ทันเดอร์ไม่โดน สวย เอาพลายดีกว่าผมฟิน เข้ามาการฟินเนี่ยไม่มันเคลื่อนไหวได้ ฟินไหม เยโทโมไมจิตโคตรเกลียดอาบิเลย ฟินสวยครับ ก็เอาพลักเวฟที่ผมน่าจะบัฟเพิ่มอีกหนึ่งระดับแต่ว่ามันเป็นดีฟไงมันตีสเปเชียลอ่ะ โอ้ไม่ตายด้วยที่ผ่านละยิโซโมไมจิตเฮ้ยผ่านนี่กูตายเลยเนี่ย วอเตอร์เพา ฝ่าย เรียบร้อย ก็มันน้อยแหละต้องเข้าใจหน่อย ไม่ก็ตายตัวแรกไอ้เหี้ย ทุบมันมันดีกว่าวะเอาเวลเอาเอา เอ พี มันเด้อ จริงๆไม่แรงหรอกที่ไม่เข้าเพราะฉะนั้นก็ รีเดอร์ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเอารีวายชุบกัน ชุบก็พออะชุบให้มันมาไอ้นี่มันเอา เอ พี ก็พอเพราะว่ามันไม่เรื่องมันน้อยอะทุกคน ต้องปั่นเรื่องมันด้วย ทำไมกูไม่ไปปั่นเรื่องกับมาตกดินแม่งวะลืม เออไม่โดน ไม่โดนยาก ไม่เอา ไม่ออกกันเหรอ แค่นี้ก็ออกยากที่หาย ทันเดอร์ โดนเหรอ เฮ้ยมันแรงอ๋อ อีใต้โย อ่ะสกิล คูริโอโตครับ มาการชาด้วยนั่นแหละที่ต้องการ หรือเต็มหลอด ทันเดอร์ไอ้สองรอบออกกันเหรอวะโอ้ เจ็บเลยอาบิแม่งเนี่ย โอ้ กูเพิ่งจีราคาไปมึงให้กูอีกแล้ว โอ้กูเพิ่งจะร้องเพลงอีดอก นึกคอออกสวยเลยสปีดเราเร็วกว่าปกติ ล็อกเอาสิ ไอ้ส้มมันสิไม่ผลเราตายไปได้ควาย ลาก่อนอ้วน เจโรโน่แม่งเอาจริงแล้วเนี่ย เอาตรงนี้ก่อนแหละน่าจะยิงได้อยู่แบบน้องน้องน้องไม่รู้อ่ะไม่รู้ได้เปล่า โซล่า โอ จี พี ดี ไม่เข้าอ่ะดิ เที่ยวเทล่าแพรรี่จะตกไปก็ได้นะแต่ว่ามันไม่มันไม่ค่อยเข้าอ่ะ จะเข้าอีกเปล่าวะ เดี๋ยวนอนดีกว่ามา กินแล้วก็ต้องใช้ ไปเลยเมียด้าน เออว่ะเปิดแล้วเปิดไปไฟฟ้าแม่งด้วยนี่หว่าที่บาทแล้วตัวหลักคือยืนได้ปะเนี่ย มาชาร์จ เอาก็บ้าแล้วไปฟ้าเหมือนกัน กูรีควายไปด้วย เพราะว่าเจ็บ เอากิน โอ้ เออต้องแข็งต้องแข็ง ได้โย ตายปะลาก่อนเพราะว่าเจ็บ นี่ไงมึง แต่ อ๋อ ตัวอะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดีไปก่อนค่อยเปลี่ยนตัวถ้าไม่ได้ อ๋อ ตัวนี้ดีกว่า เป็นท่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ แต่แต่ตามก้อนเออจากก้อนเผาแม่งเลย พอเพ ผ่าแรงเออไม่เข้าดีกว่าลืม จากเผาจากก้อนเผาไปกิน โอ้ ว้าว not bad ดิฟ แมกเนต ทำอะไรวะ เนโชดิฟ นี่ไงเล่าเอาไปกิน คือเท่แต่ทัดอะ อู้ราบก็เท่ดีว่ะ ลงไปหนึ่ง ตัวอะไรวะ ตัวอะไรมาตัวท้ายละเอ้ยเจดีดายนี่ก็จะฉายกับดาวจริงๆเลยนะแต่ว่าไม่ได้อะไรหรอกนะ ตัวเดิมมะเนี่ยไอ้เจ้าเจ้ากรรมนายเวรกูละด้านไงเจ้ากรรมนายเวรกูมาอีกแล้ว กูเกลียดมึง เพราะว่าเจมยัดแม่งเลยเทล่านอนอ่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะเฉิดฉายสู่ชัยชนะ ไหนมาเลยครับ อายะ เทล่า ฟ้าเหมือนเดิม ก็เกลียดเลยตัวเนี้ยแม่งล่าบีเป็น limited อ่ะคือเอาดินตีไม่ได้อยู่แล้วอ่ะไอ้พวกเราถึงมานั้นตีแม่งอ่ะโคตรลำบากลำบนชีวิตกูจริง เพราะว่าเจม แต่ซิ่งทีมโอ้โหอ่า เออเปลี่ยนตัว รับได้บ้างวะ ไม่ใครตีได้บ้าง เอาเกียร์ต้ามาทุบก็ได้ มาเลยคิวตอน โอ้ไฟลังติดชิบหายดากวีก ปิดจ้าต้องปิดไฟด้วยเหรอวะ เด็กไม่ได้ด้วยเหรออ๋อพี่ไปทำไมเนี่ย ไปรอแล้วกัน ถ้ากูจะล่าไปล็อกตีอ่ะ จะแรงเปล่าวะ น่าน่าลองนะแต่ว่าเดี๋ยวเติมเลือดก่อนกันไม่มีเลือดเลยแล้วอ่ะ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน พักชาด้วยเราจะได้แบบทีเดียวเร็ว ไม่จะติดผ่านแล้วไม่ติดช้าโอ้เพื่อผิด ไอ้ ครึ่งหลอดอีเฮียนี่นี่โอเคอีกจอกแล้วเนาะเล่นหวีกับน้ำงะ เจ้เจ้มึงไอ้ลืมลืมมาล่า ตายแล้วเรามาตายแล้วการตีตาย เพื่อปิด ก็จะตายเหมือนกันในรอบหน้าเนี่ยแต่ไม่เป็นไรมันตายก่อนแน่นอน ไหนก็ไหนแล้วขอจบแบบอลังหน่อยละกันเธอรับพลัยจริงเฮ้ยเสียงลง นี่แล้วคุณโรโน่รอบนี้ผมจะไลฟ์สดไปดู ปาประโยชน์น่ะลิมิเทสนะ <laughs> ไม่เอาลินตีก็ได้ถ้าลินตีก็ได้ นี่ไงเธอพลัย เอรับเอาไปกินรักกว่าคุณโรโน่ซายละเบบี นี่ไงเล่า ลาก่อน ไอตัวปลีดอีเด็กเมนี่แม่งโคตรน่ารำคาญเลย ไม่มีไฟด้วยไม่ชอบเลยว่ะ จบแล้วโรโน่ลาก่อนครับ ชิวๆรอบนี้ไลฟ์สดอ้าจะจบไปได้เหรอเนี่ยไม่นะ รอบก่อนจะเก็บบททีมไปสองรอบเชียวแล้วเนี่ย <laughs> ปลาประโยชน์ โอเคพอดีเลยไอ้เฮียก่อนจะจบอีโรโดได้ อ้าวไม่นะฉันว่ามีความสุขเลยถึงแม้จะแพ้ก็ตามไปรู้ไหม ดูเหมือนว่ายอดวิวฉันจะขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยว้าว ตอน popular นะมันดูว่าปกติแล้วเดินไปอะไรที่แบบว่าสนุกเลยอ่ะก็ดีเลยอ่ะขอบคุณนะเราควรจะ collab กันบ่อยๆนะ เอาล่ะ แต่ว่าฉันยังไม่จบอ่ะนะจะไปก่อนลาทิเวล่าแล้วฉันโอเคเข้าใจไหม ตุ๊กตาของได้คุณฉันเราล่ะโลโน่จ้า บ๊ายบายนะบ๊ายบายครับ ไอ้ลูกแมวสีกระป๋องข้างหลังมันอะไรวะน่ารักเลยจบแล้วอ่าก็จากนี้จบไปก่อนแล้วนะชอบเลยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดดิ่งด้วยนะเขียนอะไรมาคลิปไปนะบ๊ายบายนะทุกคน
I'm the bad guy. Duh.